สิมุงบ่ช่างนี่
ใส่พัดลมก่อน
ใส่พัดลมก่อนบ่
พัดลมก่อน
เออนึกว่าสิมุงเลยนะเนาะ <laughs> โยผลมาอะไรพุ่นน่ะ
มุงมันกะพอดีกระเทินนะ
เออ
ใช้บนลบ
บ่ต้องฮ้อนแท้
มันสำเร็จโลดแล้ว กับมุงฟ้าเมีย
โดยเครื่องนี้มานำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เครื่องสวรรค์มา เพราะว่าถ้าว่ามันบ่มีไฟเด้ ลองมึงดู
ไปซื้อเอาในห้านเวียดนี่ก็ได้คันบ่ หรือว่าเอาไปติดต่อ
จะได้นั่นน่ะน็อตนั่นน่ะ
รถผม
อ่ะ
นี่หอยนะ
วางได้
ซื้อมาด้วยทำไรกัน
เอาโลนึง
เนาะ ใช้เป็นได้บ่ เออ น็อตแบบนี้เนาะ
มันยิงอันนี้บ่แผ่น
ยิงแผ่นในแผ่นโซล่า
โซล่าเนาะ อัดเป็นลมเนาะ
เอาเลยเลยแหละ
ถ้าเบิ่งก่อนพี่น้องเพิ่นสิขึ้นเนาะ
ต้มน้ำนิดนึง
เพิ่นสิ
พี่น้องเอ้ย
บัดยามม่วงๆ สุกสิยืมไปแม่
เอายืมไปก็ได้ได้นี่นะ
ยืมไปแม่น
เอา เออ คักเนาะ
คักเนาะ ไปจวดให้
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากห่างหายไปตั้งแต่มื้อเช้าพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทางบ่าวสิงห์เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นกำลังสิเอาอันไม้เซล่าเนาะ ไม้เซล่าพี่น้องเอ้ย ขึ้นเฮ็ดเป็นแป้นลม แล้วก็เตรียมสิมุงบ่ช่างนี่
ใส่พัดลมก่อน
ใส่พัดลมก่อนบ่
ใส่พัดลมก่อน
เออ นึกว่าสิมุงเลยนะเนาะ <laughs> โยผลมาอะไรพุ่นน่ะ
มุงมันกะพอดีกระเทินนะ
เออ บ่ต้องฮ้อนแท้
มันสำเร็จโลดแล้ว กับมุงฟ้าเมียน
โดย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วเนาะ กำลังกะเกียมเนาะ
เอาแต่สองบ่ขึ้น
ตัดได้บ่นี่ช่าง ตัดเพียงกันได้บ่นี่ ได้แล้วแม่นบ่ อ๋อ
บ่ไปเคิงเอาอยู่เทิงเอา
มา
เอา
ตะวันเจ้า
เอา ก่อนอื่นก็เติมก่อนเนาะ
น่ะ
บ่าวสิงห์กินอยู่บ่ บ่าวสิงห์นี่กินแล้วจักนี่บ่
เอาบ่าวสิงห์มันคือสิกินตัวเขียว มาเอา
<coughs> มาสิมา
บ่ดีกีเจ้าสูงกว่าก็
ดีกี่เจ้าสูง
คือสิเอาโตเขียวค่อยขึ้นว่ามันจะ
กินแล้วบ่วันนี้มื้อนี้กินแล้วบ่
ฮะ
ฮะยังแล้วอาจารย์
ตัวปองกับโตนั่นน่ะตัวใดดีกว่า ตัวปองกับตัวซอง
อันเขย่าโอเคอยู่เลย
น่ะคันเขย่าไปโอเคเขา
โอ้ไอ้นี่คือวิธีคือสูตรกินกาแฟเพิ่นเนาะ
ต้องเขย่าก่อน
ต้องเขย่าก่อนเฮาบ่ได้กินเฮาบ่ได้เขย่าซ้ำ
เปิดฟอกเอื้อแล้วบ่
เออเอออะไรได้สูตรของเราแล้วฉบับนี้
แต่เรามีอยู่บนน็อต
มีเฮ้ยน็อตอันนั้นบ่น็อตน้อยๆน่ะบ่
แม่น
น็อตดำ
เออบ่มีนะน็อตตัวน้อยๆน่ะบ่แต่ว่าเฮาเอาเหล็กตะปูก็ได้บ่
แต่ปูแล้วมันบ่งามแตกได้
มันเอาซับ
บ่ซาแต่เก่าน่ะเห็นช่างเพิ่นก็เอาเหล็กตะปูตอกคือจังว่าได้อยู่อะนะ
ก็ได้อยู่
คือจังว่าบ่ได้แตก <laughs> เฮาก็
โอ้สิใส่ตะปูบ่
ใส่ตะปูเอาก็ได้
ตะปูต้องตะปู
เอาสิ
ปูสั้นกว่านี้ได้บ่
นี่ขาเป็ด
ขอบใจขอบใจ
ฮะ
ตะปูสั้นกว่านี้ได้
ตะปูสี่ตะปูห้าบ่มีบ่
ห้ามันบ่ได้มันยาวโพด
ยังบ่ได้อีกอยู่
เพราะว่าตัวนี้มันเส้นเดียว
เอาแล้วเนาะจังว่าบัดสร้างรถบ่ก็ค่อยสิเคยซื้อแบบซี่มาให้น่ะเพราะว่าสร้างรถเพิ่นเคยเฮ็ดผ่านมาน่ะเพิ่นก็จังว่าใช้ได้อยู่อะนะก็สิว่าก็ซื้อมา
บ่กับตัวตอกนี่ตอกกลางนี่ใช้ได้แต่บัดตัวต่อเนี่ยเอาสิได้ตอกมินอาจจะได้ซีเพราะมันบ่ได้ชัวเดียวเด้เอาได้ต่อมันต้อง
ไปเบิ่งก่อนน็อตมันมีอยู่แต่ว่ามันมีบ่หลายนะน็อตกะ
บ่เอามาแต่ชุดต่อก็ได้บ่ได้แล้วนั่นเอา
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เตรียมไว้แล้วเพราะว่าที่ผ่านมาแต่ทางสร้างรถเพิ่นเฮ็ดก็คือยังว่าบ่ได้เอาน็อตพวกนี้อะนะ นี่ถือเครื่องนี้มานำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะถือเครื่องสวรรค์มาเพราะว่าถ้าว่ามันบ่มีไฟเด้ลองมึงดู
ไปซื้อเอาในห้างเวียดนี่ก็ได้กันบ่ หรือว่าเอาไปจุดต่อแล้วก็ต่อมาก็ได้
ใช่เด้มันก็มันน้อยเดียวนี่
มันน็อตแหลมด้วย
มันดำๆนั่นน่ะแม่นบ่
น็อตดำ
คือบ่มี
ดอกสวรรค์
บ่มีตัวนี้เออบ่แม่นบ่ได้แล้วเด้เนาะ
น็อตแหลม
เท่าไรนั่นน่ะน็อตนั่นน่ะถ้าว่าขี่รถจักรไปซื้อเอาเขาว่านั่นน่ะมีบ่
นี่ห้างเวียดนี่นะขี่เป็นบ่รถจักร
เป็นอยู่
ได้บ่
โอ้ยบ่ชงบ่ชงคือบ่ค่อยเห็น ตัวใดเป็นฉากแล้ว
สร้างได้บ่แล้วแต่ว่ามันมีตัวหนึงบ่เต็มแต่ว่าหน่วยหนึงน่ะเต็มบ่อยู่ อันนี้เป็นตัวอันนั้นตัวใส่ไขควงเลย ตัวนี้ตัวใส่น็อตตัวนี้
เป็นบ่
บ่น็อต <coughs> เฮ้ เอาออกก่อนเอานี่ออกก่อน
ชุบมันเลย
มีศพอยู่บ่นี่
เงา มันก็กันเขียวมันบ่ให้มันเข้า โอ้ถือว่าผ่านงานมาหลายงานอยู่บ่จังคือ
โอ้เฮ็ดร้านค้าอยู่เฮือนนั่นแหละเพิ่นสร้างเพิ่นนี่ก็เบิดมื้อหมู่จังกะสีหยัง
คันเรามีไผยังได้ใช้ตัวไล่สาย
เอามันสบายเด้
เนาะมันบ่พัวบ่เพียไปใช้สบายแม่
เอาตัวนั้นบ่เอาตัวนั้นเลย แต่ว่ามันก็มีบ่อมันอยู่ครับว่าให้สิเปลี่ยน
มันมีบ่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่แบบสวรรค์นั่นนะ
มันมีหัวสวรรค์อยู่ในนี่แหละ
แบบเป็นบ่อซิปแล้วเฮาถอดออกถอดเข้า
เพราะว่าน็อตก็เดียวจะเอาเงินให้มัน ซื้อไปซื้อ
บ่เลย แล้วจะใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้เข้า
โอ้ยบักนี้
ฮะ
ถอดตัวนี้
เอามันได้เปลี่ยนเอาในบ่อในได้ชาของข่อยนี่เปลี่ยนเอาแบบนี้
มัน
เอาหมักตัวปุ่มเฮาก็ถอดเอาตัวใหม่
มันมีหลายแบบเนาะ
มันบ่ถอดบักนี้
เอาแต่ตามทัศนะ
เออ ตัวนี้มันสิเคะมันสินั่นกว่าเนาะ
แต่มันมีจุดต่อ
<coughs>
นี่น็อต
เอาน้ำดำมานี่บ่
แต่บางทีมันนั่นมันคือบ่ขาด
เนี่ย มีแต่ให้ว่าเอนั่นเล่นเลยครับ
ให้บ่แม่นนะไปซื้อ
มันรู้จักมันอยู่
มันเท่าไหร่ล่ะ
เท่าไดพ่อ
ซื้อมาโลด แต่ว่าเจ้าซื้อเซโนนี่มันสิได้หลายกว่า
โอ้ยอย่าว่ามันไกล
เออว่าพื้นเอาแก้ไขมันนี่ก่อนเจ้า สมมุติว่าเจ้ามาอื่นเจ้าซื้อมา ซื้อ50,000ก็ได้นี่
บ่เอามาให้มันพอได้ซื้อได้
เออ
บ่เป็นหยังเนาะ ได้
มีแต่ถามเขาว่า
แอมหนึ่งคือว่า40บ่ค่อยไปซื้อหยังตอนแปลง
บ่มันเป็นธงโลดนี่ธงบักใหญ่ เจ้าซื้อเท่าใดก็ได้ เจ้าสิซื้อ30 40 50แสนหนึ่งซื้อได้เบิด
เอาไล่มันไล่เป็นขีดเนาะขนาดนั้น บ่แอนเอ้ย อยู่สิได้น้อมาพี่นี่กว่า บ่สิให้เพิ่นเอานี่ไปแลเอา นี่เอาขนาดนี้ดำยาว ฮะ
ให้สร้างอันนั้นสร้างอัน
มามาสามมากระเจรถผม
อ่ะ
นี่เด้หอยนะ
วางได้
ซื้อมาด้วยทำไรกัน
เพราะว่า ตัวนี้จะเตรียมข่อยสิถือเมื่อข่อยสากเมียนแมลงอื่นมาข่อย จะบ่ได้ถ่าเจ้า
ห้อยนี่สิได้เฮ้ย
มาข่อยเห็นโลด
สากไว้
พอมีภัยอยู่นะ
ว่าเจ้าห้อยอยู่ใช่ละ
นี่นะนี่ติดเขา รุ่นมันทนก็ยิงได้เบิดมือละ2แบตเรียกว่าคุ้มค่า
มา ถอดรถ
หากซ่านแต่เก่ากันนั่นอยู่
ปะยิงกันนี่บ่เปลืองดอกว่า
ถ้าบางรุ่นนี่
ห้อยเคยเห็นนั่น
ชั่วโมงหนึ่งเบิด
บ่ มันก็เป็นบางรุ่นบ่
โลเฮ็ดน่ะของอิตาลีน่ะมันมาซี่นั่น สองก้อนนี่เบิดมือบ่ได้เบิดได้
ตัวนี้มันมียี่ห้ออยู่ตัวนี้
บ่นี่เป็นนี่ยี่ห้อนี่อยู่ตัวนี้นะ
ยี่ห้อดี
หากซ่าเพิ่นใช้ก็เบิดมือนะ
เบิดมือเลยดีแล้ว
เราเคยใช้งานเราอยู่มันต้อง
ให้อยู่
มือใช้เบิดมือเลย
เฮาสากเต็มๆนี่ก็ สองก้อนก็คุ้มอยู่ มื้อแหละ ใครมันก็นั่นกว่ากันอยู่สะดวกกว่ากัน ไป โธ่ ถ้าบ่มีตัวนี้ก็เฮ็ดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะมัน
แต่ว่าตัวนี้หันสิดีกว่าต่อ ก็สิงามกว่าอีก แต่ตอกลังเถื่อมันมีแต่ว่ามันมีแตกแล้วนะ <laughs> ต้องแตกโลดบนใดบนหนึ่ง
หาตอกเนาะ
แม่
คันว่าน็อตนี่มันสิหมุนเข้าไปเลยแม่นบ่
หมุนก็เลยแล้วมินก็ได้
แต่ว่าเฮาหมุนเข้าไปแล้วมันก็สิ
มี
บ่มี
เข้าไปเลยโลด
บ่แตกเนาะ
จอด
เอาหมดเลย ที่ก่อใส่ลังสีแหละ
ไปซะ
ที่ก่อใส่
รอเบิ่งถ้าทางช่างเพิ่นเอาอันนั้นมาก่อนเนาะ พี่น้องเอ้ย
ลังสี
ต้มหม้อยังไงวะสิ
น้ำร้อน
ต้มน้ำร้อนบ่ ต้มน้ำร้อนพี่น้องเอ้ย นี่มันยังซะนี่เพิ่นเอาออกมาแต่ไสนี่ เสาบ่ เพิ่นปาดออกมาแต่เสาพี่น้องเอ้ยเนาะ
มึงพงจะใส่ลังสีลังสี
กำลังเอาฝนกำลังสิตกฝนกำลังสิมาพี่น้องเอ้ย
จะลองบ่
มาวันนี้ก็ถือว่าตั้งวงกบเรียบร้อยเนาะ นี่เลยใช้ผ้าบัดนี้ เบิ่งเลาะเบิ่งก่อน นายบ่สวัสดี
มัน คือว่าเราเฮ็ดใส่แผ่นโซล่าอันนี้เลยเนาะ
เอาพอดีอันบัดขอบมันเด้
พอดีเพียงเลย
พอดีเฮา
พอดีเพียง
เหลียวเฮาแนมมาก็เห็นมันก็เห็นขอบ
มันเห็นขอบ
หมู่กบเนาะ
มันเพียงเลยมันบ่เห็นเสื่อมมันยังไป
มันก็งาม
เสื่อมกับไม่หันเลย
อืม
ตัวนี้ก็ได้แต่งแบบพอดีกันเลยเนาะ
โดยบากเขาอีก
เพราะว่ามันสวดจากตัวนี้มันบ่ได้ เราต้อง ให้ลิบกระยามันบานตัวนี้เพราะว่าเอาตัวนี้เป็นแบบ มามันจะมากบกันพี่
ພໍດີອີກ ຕົວນີ້ອີກຊົ່ວໜຶ່ງ ພໍດີຂຶ້ນມານີ້ເນາະ.
ຈາກນີ້ມາເຮົາ ແມັດໜຶ່ງ.
ຖືວ່າຕັດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນີ້ກໍເນາະ.
ແລ້ວ ແລ້ວ.
ຕັດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດຽວເຮົາແລ້ວນີ້ ເຮົາກໍເຮັດຄັນໄດລົງມານີ້ ນີ້ເລີຍ.
ໃຫ້ດອກຄັນໄດກໍແບບເຮົາ
ມາໃສ່ນີ້
ເປີໃສ່ກັບນີ້ເລີຍ.
ໃສ່ນີ້ເລີຍ.
ເປີໃສ່ແລ້ວກໍຄັນໄດແບບນັ້ນນະ ມັນຈັ່ງແບບບໍ່ນັ້ນ ປະຕູມັນກໍເປີດເຂົ້າໄປໃນ.
ເຫັນໄມ້ເບິດແລ້ວ. ແອ້ມພຸ້ນແລ້ວ ສຸດພຸ້ນແລ້ວ.
ມີວົງກອບວົງກົບຄັກແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແຕ່ວ່າກໍຊິບໍ່ຢາກມຸງກ່ອນຫັ້ນ ເພາະວ່າເຮົາອາໄສແບບວ່າເຮົາຢຽບຂຶ້ນຢຽບລົງ.
ຢ້ານສັງກະສີມັນ
ບາດແລ້ວເຮົາຂຶ້ນທີດຽວແລ້ວເຮົາມຸງ ເຮົາແອ້ມກ່ອນ ເຮົາຍັງມຸງລົງມາ ຈົບຢູ່ທີ່ມຸງພຸ້ນແຫຼະບາດ. ດຽວເຮົາໃຊ້ພັດລົມມ້ຽນຕອນນີ້ ມື້ມານີ້ເຮົາຊິແອ້ມນີ້ບາດ.
ອໍ ມື້ນະຊິແອ້ມນີ້ໄວ້.
ແອ້ມບາດ.
ມື້ນີ້ຕິດເປັນລົມກ່ອນບໍ່?
ຕິດເປັນລົມມ້ຽນ ຕິດເປັນລົມປາແຕ່ດ້ານນັ້ນ. ຕິດການອ້ອມມານີ້ ອ້ອມມານີ້.
ໃສ່ເປັນລົມໄວ້ ແລ້ວກະຊິແອ້ມຝາເນາະ.
ອື່ນແອ້ມຝາ.
ໂຕ
ເພາະວ່າ
ງາມໄປໜ້ອຍເນາະ.
ຕັດເຈີ້ເຈີ້ເຈີ້ຕາມນີ້ຂີ້ງົວນີ້ເບິດ.
ຄືຣີສອດນີ້ຫຍັງເນາະ.
ແອ້ມພຸ້ນແລ້ວ ບາດມັນຈຶ່ງຊິບໍ່ເຫັນພວກນີ້ ມັນຈຶ່ງແອ້ມຄືແລ້ວ ບໍ່ເຫັນເສົາ ບໍ່ເຫັນອັນນີ້ ມັນກໍ
ງາມເດ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເຫັນເສົາແລ້ວມັນກໍໂຍກແລ້ວແຫຼະ.
ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ້ວເສົາໄມ້ກົມມາດັດ ມັນແບບບໍ່ຢາກປານໃດ ບໍ່ຢາກດັດໄດ້ຕີນ ບັດຍັງຫົວ ດັດໄດ້ຫົວ ບັດຍັງຕີນບາດ.
ໂອ້ ມັນບໍ່ແມ່ນໄມ້ນັ້ນເນາະ.
ເອົາດຸນດ່ຽງກັນໄປຊ່ຳນີ້.
ມັນບໍ່ແມ່ນເສົາ
ມັນບໍ່ແມ່ນເສົາຊື່.
ໄດ້ແລ້ວນີ້ກໍຖືວ່າໂອເຄແລ້ວນີ້ກໍງາມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ສຸດຍອດແລ້ວນີ້.
ອໍ ຝັ່ງນີ້ ຕົວນີ້ຊິເປັນທາງເບື້ອງດັງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເບື້ອງຫຼັງນີ້ບໍ່ໄດ້ໃສ່ວົງກົບ ຕົວນີ້ແມ່ນຕີຝາຂຶ້ນແອ້ມໄປຮອດພຸ້ນເລີຍ.
ເຂົາໄດ້ຕັ້ງ
ຕົວນີ້ກໍຖືວ່າຕັ້ງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ.
มันเป็น มันตั้งหลัง
มันจะ ได้เนาะ
สู้เห็นจะใส่ไป
นอนได้
คือขึ้นเนาะ
ตกกัน2 เซน2 เซน
สรุปแล้วสังกะสีนี่ก็ แม่น บัดใช้ผาแล้วคือเก่าแม่นบ่
แม่น แต่ว่า มันก็เอามาก็ดีถ้าเฮา บางเทื่อเฮามือใดเฮาอันนั้นเฮาก็
จะอร่อย
มุงโลด แต่มันมีอุปกรณ์มาล่ะจับผิดก็ได้
โอ้ย
รออีกจัก3 วัน 4 วันนี่ก็ถือว่า
<laughs> แล้วบ่
แล้วแล้วล่ะ
<laughs>
3-4 วันนี่แล้ว
โดย ใกล้แล้วเนาะเฮ็ดโครงเฮ็ดหยังเฮ็ดแบบมันไว้แล้วบ่ได้เนาะ
แล้วแต่ละบาทมันก็
อืม
แต่ เรียกสุดท้ายบาท
เอาโลหนึ่ง
พี่น้องเนาะ ใช้เป็นจั่งใดบ่
โดย
เออน็อตแบบนี้เนาะ
บ่สิ่งมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เออๆยิงแผ่นในแผ่นโซล่า
มันยิงกันในบ่แผ่น โซล่าเนาะอัดไปล้มเนาะ
เอาเลยเลยแหละ
ถ้าเบิ่งก่อนพี่น้องว่าเพิ่นสิ ขึ้นเนาะ
โดย ต้มน้ำยังไงถึงเลย
จับมันที่
โอ้ได้พาหม้อมา
เพิ่นสิเอาใส่ทางหน้าพี่น้องเนาะ
เป็นลมได้บาดนี้
ไม่ต่อเลย
อันดีบ่สิ่งคือนี่
เห็นตัวได้เด้อ่อนตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ
บ่ได้ค่อยฟัน หาเลย
โอ้ทางหน้าแล้วนั่นบ่
ไปบ่ได้ว่าจะโตจะไกล้
โอ ว้าถ้าว่าจะขึ้นไปแผ่นหนึ่งก็หุ่งด้วยนี่เนาะ
ว่าหยอกว่ายิงกันให้แล้วหัวพี่น้องเลย
ก่อนนี้
เออ
ไอ้ก็คือกระยาเนาะ
ข้าวแล้วบ่ข้าวเที่ยงกินแล้วบ่ กินแล้ว
ไปทางหน้าก่อนนะพี่น้อง
ผลไม้ของม่วงบ่
เออคักหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
มุมไกลๆนี่ก็คักเลยนี่เนาะ
แม่ ม่วง เนาะ
มันกำลังขึ้นมาแป้นลม เป็นลมเทิงๆพู้นแหละพี่น้องเอ้ยพู้
เอาสิว่าช่วย
เอ
นับกิ่งไม้
อ
จบตุลาใช่เพิ่นนี่เด้มาได้พี่น้องพี่เขา
เนาะ
ใช่เป็นลมทางหน้า
นี่ก็บ่ได้ช่วยเพิ่นแน่
แผ่นหนึ่งก็สมแผ่นหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่างามเนาะ ถือว่าเลือกสีถูกเด้นี่เนาะ
ถือว่า
ไปลม
ใกล้กัน
โอ้
กลายขึ้น
คือบ่แอนใครลักมือยาวช่ำเนาะ <laughs> บ่ต้องยากขึ้นไป <laughs> โอ้อีนาคล่ะวะนี่เนาะ
เนาะพี่น้อง
อีนาคก็มาบัดนี้ <laughs> เออ
บ่เนี่ยบ่ มือกล้องข่อยเนี่ย
<laughs>
คักๆเนาะเบิ่ง
เออ
เนาะ
มือกล้องข่อยได้
เออพี่น้องเนาะ
จอดได้ทุกซอกทุกมุมเดี๋ยวข่อยเดี๋ยวพี่น้อง
เป็นได้แม่นสูงว่าติ
อืม
เออแม่สูงข่อยนะ
<laughs>
ไปให้ FC เบิ่งแบบพวกวิธีแบบว่า ยิงเกลียวนี่เข้าบ่นี่เข้าเลยได้ นี่ก็บอกไปจับกับข้างแล้วพวกเอาไปเบิ่งข้างๆ
ได้อยู่บ่สร้าง คืออยู่บ่บ่เข้ายังบ่จักบ่ ของปลอมมาจักบ่
ของปลอม น็อตปลอมบ่
เกี่ยวของปลอมบ่
มันบ่จับน็อตบ่จักบ่ช่าง
เป็นใส่ไปลมนะพี่น้อง
เราเป็นเล็กกล้านะลูกกัด
มันอยู่บ่
บ่เข้าซ้ำบ่
มันสิมีระบบมันมีหลายระบบมันมีสามระบบเลยปรับใส่เอา มันสิมีน็อตกับมัน กระแทกแล้วก็กับมัน สว่านสินะ อย่าว่าปรับ มันบ่เข้าเด้
มีแต่ระบบบ่
อ่า <laughs>
ยืนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยืนเบิ่งสร้างใส่ลม
โอ้เราแย่มันซื้อหรือบ่ซื้อเหรอวะ
กิน
เออ คักแรกคักแรกบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
สีฟ้าและสีเขียวจะออกบ่แซนนี่นะ
สีทะเล
เออในใดก็ได้สีทะเลก็ได้สีฟ้าก็ได้
นี่บ่แซน
เลยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
แต่งโตจากขึ้นในห้อยขมิ้นนี่
เอาอีกแล้วเนาะ <laughs> เนาะอยู่ เนาะมาผู้ใดก็มีแต่ทั่วกันได้ห้อยเลย
แล้วเอาพุดหมวกนะ
เออพ้นหมวกก็ได้จังหน่อย
เพิ่นว่าไปจะคล้ายๆตูนบริสแลม
หาหน้าเอาไอ้คักบาดนี่
เข้าบ่เนาะ
เออ
คือไปเบิดนะพี่น้องเว้าหยอกกันแหละพ่อ
บ่ได้หัวเนาะ
พอได้หัวยัง
เออเจ้าบ่ขึ้นบ่แม่น
ฮะ ขึ้นไปเบิ่งฮะ
เออ
บ่ค่อยขึ้นแล้วนี่
โอ้สบายดีนี่เนาะมึงนี่โพดโพโลกันนี่ไม่ขาตั้งกล้องกะ โอ้ย
เห็นทุกมุมพี่น้องเอ้ย
บัดยามม่วงๆชุกสิยืนแม่
เอาไปยืนก็ได้ได้นี่นะ
ยืมไปแม่น
เอา ขึ้นไปแล้วก็ถ่ายแต๊บๆแล้วก็ลงมาเลย
นี่แหละดิ
เออ หักเนาะ
หักเนาะไปจวดเฮงอีหลีได้
อืม
ครับ เดี๋ยวบอกเอ็นให้ทุกมุม
งามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้พี่เห็นทุกมุมเลยได้สบายดีได้อสร้างเด้อโอ้ ว้าโต
มันได้คมหัวนั่นลง
ใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่ข้างเนาะ
นี่
ใส่เป็นร่มไว้นะมื้อนี้ก็เนาะใส่ขอบข้างมันไว้ก่อน
ข้างมื้ออื่นน่าสิได้ขอบฟ้าว่าซั่นเนาะ
ถ้ารุ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อเนาะ
เจียดอยู่ที่นี่เพิ่นยิงบ่ถึกนะกี้นี่นะ
ฮะ
เพิ่นใช้เหล็กถอยนะกิน
ใส่เลขถอยแล้วเรียกพวกเขาว่า
อันนี้เนาะพี่น้อง
ไปอยู่ดอก
อันนี้
เออ
มุมบ่ว่าอัน
ไอ้ตะปูมันก็บ่เข้าคือว่าแล้วเพิ่นก็ว่าเนาะมันอยาก
มันจะโดด
ซ่าเนาะ
มันจะกระท้อน
อ่า
อย่างหนึงก็อย่ามันแตกเนาะ
อ่า
แม่นกันแตกเนาะพี่น้อง
จะได้ว่าจริงชื่ออยู่บ่
มันก็นั่งแยงนะ <laughs> ยิ้มเรื่อยอยู่ <laughs> เออ
เห็นยิ้มเป็นอยู่บ่ดีพี่น้องเอ้ยว่าจริง
<laughs>
อย่าแย่งเด้อว่าจริงเด้อมันชื่อแล้วบ่ ลิ้วตาเบิ่งเด้อเอ้าทางไหนชื่อบ่ชื่อ เขาอย่าว่าสีก่อนพี่น้องเนาะ พอได้ม่วนหัวแซวกันพี่น้องเอ้ย
ยิงภาพไปโลด ว่ามันนั่นน่ะยิงเขาหนาตัวนี้โลด มันบ่ได้มันงัดแล้ว มันแต่ก็เมาบ่ตัดสาก
คักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ของเจ้าบ่สูงของบ่แอน
ฮะ
ของเจ้ามันบ่
โอ้ของว่ามันน้อยมันยืดบ่ได้ <laughs> มันยืดบ่ได้เนาะ <laughs> เอา
ของบ่แอน
เบิ่งไว้นำกันพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ติดตามเบิ่ง ตอนผู้ใดช่วงค่ำๆถ้าเบิ่งว่าทางช่างเพิ่นใส่อัน ไม้โซล่า แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะห้ามบ่เหยียบเฮาสิต้องมาอย่ามันหักตกเลย โดย <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ